ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
รบพิเศษทัพฟ้าฮึ่มแล้วค่ะเตรียมพร้อมขั้นสูงผนึกฝูงบินขับไล่หลอมพายุเหล็กถล่มเขมร 24 ชั่วโมงค่ะ หน่วยรบพิเศษกำลังรบภาคพื้นค่ะเตรียมพร้อมขั้นสูงนะปกป้องอธิปไตยประสานงานระหว่างฝูงบินขับไล่และกำลังรบภาคพื้นดินได้ถูกล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะเป็นพายุเหล็กที่พร้อมจะโหมกระหน่ำใส่ทุกเป้าหมายที่ละเมิดอธิปไตยโดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ค่ะเรียกว่าทัวร์ลงถล่มค่ะไม่เพียงเรียกถล่มส่วนตัวเท่านั้นค่ะแต่ยังเรียกถล่มในฐานะนายกของประเทศไทยอีกต่างหากค่ะสำหรับนางสาวแพทองธารชินวัตรกับการสวมบทเจรจากับผู้นำมากประสบการณ์และเต็มไปด้วยแบบเหลี่ยมนะทางการเมืองระดับชั้นเซียนอย่างสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะคะทั้งการกล่าวแยกพวกแยกฝ่ายนะใส่แม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยคนที่ซัดตรงๆว่ากัมพูชาละเมิด MOU 13 เป็นร้อยร้อยครั้งแล้วก็ตัวท่านเนี่ยก็พยายามปกป้องอธิปไตยของประเทศโดยย้ำว่าแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นฝ่ายตรงข้ามกับนายกทั้งระบุว่าต้องการทำตัวเท่นะแต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะขณะเดียวกันค่ะพยายามพูดขอความเห็นใจจากสมเด็จฮุนเซนแบบอ่อนน้อมด้วยว่าตอนนี้เนี่ยก็คือนายกไทยเนี่ยถูกไล่ไปเป็นนายกประเทศกัมพูชาแล้วนะหากต้องการอะไรเนี่ยขอให้บอกนะเดี๋ยวจัดการให้ทำราวกับว่าเป็นเจ้านายผู้บังคับบัญชาที่สั่งให้ทำได้ทุกอย่างทั้งที่เป็นเรื่องของประเทศชาตินะอันเป็นผลจากข้อขัดแย้งพิพาทพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาแต่ไม่ใช่เรื่องเฉพาะของลุงกับหลานในครอบครัวแต่อย่างใดค่ะคลิปนี้จึงเป็นเรื่องร้อนนะถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลจนนายกไทยเนี่ยต้องรีบออกมาตั้งโต๊ะแถลงกันเลยทีเดียวนะแล้วก็พยายามที่จะชี้แจงว่าที่ต้องพูดแบบนี้เพราะต้องการให้บรรยากาศคลี่คลายนะเพื่อเปิดทางไปสู่ประเด็นคำถามว่าทางฝั่งนั้นต้องการอะไรจากไทยก่อนจะกลายเป็นว่าคลิปนี้ถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลค่ะไม่เพียงเท่านั้นค่ะยังส่งต่อไปยังบุคคลสำคัญในกัมพูชาด้านความมั่นคงและก็กิจการต่างประเทศอีกไม่ต่ำกว่า 80 คนด้วยกันนะด้วยข้ออ้างว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดป้องกันถูกบิดเบือนและต้องการบันทึกการสนทนาเพื่อความโปร่งใสจึงกลายเป็นงานเข้านายกในฐานะผู้นำประเทศที่ละอ่อนทางการเมืองนะถูกสมเด็จฮุนเซนขี่คออยู่ในทีเพราะเท่ากับว่าประจานว่าฝ่ายไทยแตกแยกกันชัดเจนระหว่างรัฐบาลกับทหารนั่นเองค่ะต่อมาค่ะเพจของกองทัพอากาศไทยค่ะได้ระบุข้อความเผยแพร่ภาพการซ้อมรบของหน่วยกำลังรบภาคพื้นนะก็คือการเตรียมความพร้อมขั้นสูงในการปกป้องอธิปไตยการประสานงานระหว่างฝูงบินขับไล่และกำลังรบภาคพื้นดินได้ถูกล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นพายุเหล็กที่พร้อมจะโหมกระหน่ำใส่ทุกเป้าหมายที่ละเมิดอธิปไตยโดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะเราจะปกป้องฐานบินเพื่อให้กำลังทางอากาศสามารถปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยได้อย่างเต็มขีดความสามารถตลอด all day all night นะคะก็คือ 24 ชั่วโมงเลยนะแล้วก็บอกว่าเราไม่เคยเริ่มแต่เราพร้อมเป็นผู้จบเสมอค่ะ ซึ่งทางสำนักข่าว The Critics ค่ะได้ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะก็พบว่าหน่วยกำลังรบภาคพื้นเป็นหน่วยรบพิเศษและก็กำลังภาคพื้นดินของกองทัพอากาศค่ะเป็นทั้งทหารราบกองกำลังภาคพื้นดินและกองกำลังพิเศษนะที่เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศของประเทศทหารอากาศที่ได้รับมอบหมายสู่หน่วยดังกล่าวได้รับการฝึกฝนติดอาวุธและก็พร้อมสำหรับการรบภาคพื้นดินรวมถึงการปฏิบัติการพิเศษด้วยนะคะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางเพจกองทัพอากาศไทยค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่านกยักษ์จอมพลังแห่งกองทัพอากาศพร้อมทะยานสู่ท้องฟ้า Fast Delivery นะสั่งวันนี้ถึงวันนี้นะ Anytime Anywhere Any Mission นะคะฝูงบิน 601 กองบิน 6 จัดเตรียม C130H ค่ะพร้อมปฏิบัติภารกิจลำเลียงทางอากาศเพื่อลำเลียงยุทโธปกรณ์กำลังพลเข้าสู่พื้นที่แนวหน้าอย่างรวดเร็วทันเวลาตอบสนองสถานการณ์วางกำลังและเพิ่มเติมกำลังในการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติค่ะพร้อมยังโพสต์ข้อความแสดงถึงความพร้อมอีกด้วยว่าพร้อมสูงสุดกำลังรบภาคพื้นดินหน่วยบัญชาการอากาศโยธินในขณะที่กำลังทางอากาศของเราเตรียมพร้อมเต็มพิกัดนะกำลังรบภาคพื้นดินก็ไม่เคยย่อหย่อนเช่นเดียวกันค่ะทางด้านนาวาอากาศเอกสรวัตรสุชาติค่ะผู้บังคับการกรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมรบของกองกำลังหลักนะด้วยตนเองทั้งกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และก็ยานพาหนะถูกจัดเตรียมไว้ในระดับพร้อมสูงสุดค่ะพร้อมเคลื่อนย้ายเพื่อเสริมกำลังนะให้ทุกกองบินทั่วประเทศได้ทันทีเมื่อมีคำสั่งค่ะทุกฐานบินของเราคือป้อมปราการที่แข็งแกร่งเพื่อให้กำลังทางอากาศสามารถปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยได้อย่างเต็มขีดความสามารถตลอดเวลาขอให้พี่น้องประชาชนอุ่นใจเราพร้อมทั้งบนฟ้าและภาคพื้นดินค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ